มา มาเร็วๆอ้าวเร็ว อ่ะเค้กไป ออกมาแล้วมาลูกกล้วยมา กล้วยมากล้วยมาอ่ะออกมา ออกมาออกมาเร็ว ออกมาเร็ว มาแล้วมาเร็วเร็วมา เมียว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 ออกมาแล้วมามาลูกมา
เช้าแล้วนะคะ ตื่นนอนกันแล้วน้องๆก็เริ่มทยอยออกจากบ้านกันแบบนี้ทุกเช้านะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ6โมงเช้าแล้วนะคะ ก็จะคอยดูว่ายุงหมดหรือยังนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยก็จะมาออกันอยู่แบบนี้นะคะ พอเขารู้สึกเห็นแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยตื่นกันแล้วเนี่ยเขาก็จะตื่นกันแล้วก็จะมานั่งคอยที่ประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะรอเพื่อจะให้เราเนี่ยเปิดประตูแล้วเขาก็จะวิ่งกันออกไปแบบเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันนี้ตอนนี้ยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะ แล้วก็จะคอยดูแหละนะคะว่า เวลาประมาณเนี้ยช่วงตีห้ากว่าๆเนี่ยนะคะ บางวันน้องๆก็ตื่นกันเร็ว ถ้าผู้กองตื่นเขาก็ตื่นเร็วด้วย แต่ก็ต้องคอยดูว่ายุงเนี่ยมียุงไหมนะคะ ก็ต้องคอยดูถ้ายังมียุงอยู่เล็กๆน้อยๆก็อาจจะใช้สเปรย์ฉีดยุงแบบที่ฉีดให้เด็กอ่อนได้นะคะ ฉีดพ่นไว้หน้าบ้านแล้วก็ถึงจะปล่อยเขาออกไป ส่วนในห้องนอนบางห้องเนี่ยก็จะเห็นน้องก้านมะยมเนี่ยก็เพิ่งตื่น น้องชบาแก้วก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะ บางตัวเนี่ยก็ น้องแม่มณีเนี่ยนะคะนอนเบียดน้องโลมาอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางตัวเนี่ยพร้อมจะออกจากบ้าน อยากจะออกจากบ้านไปยืนคอยที่ประตูกันแล้วเนี่ย บางตัวก็ยังนั่งหาวนอนอยู่แบบน้องบ่อพลอยแบบนี้นะคะ หลายๆตัวก็ยังไม่ตื่นดีนะคะ แล้วก็ขอนอนต่ออีกหน่อยนึง แต่บางตัวเนี่ยก็ไปรอที่ประตู เพราะว่าอยากจะออกไปวิ่งเล่นหน้ากรงยักษ์หน้าบ้าน อยากจะออกไปได้ยินเสียงนกร้องนะคะ แล้วพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ย ตัวแรกที่วิ่งแทรกตัวออกมาก่อนก็คือน้องชบาแก้วนะคะ แล้วเนี่ยผู้กองก็ว่าจะเก็บภาพให้ดูกันนะคะ ก็เลยแทรกตัวเองออกมาก่อน น้องชบาแก้วเนี่ยแทรกมา พอเปิดออกเนี่ยก็ น้องๆก็จะแยกย้ายกันไปตามมุมที่ตัวเองอยากอยู่นะคะ ไปทางซ้ายทางขวาไปขึ้นชั้นไม้นะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะไปตรงไหนดี น้องร้อยล้านนะคะ ก็ออกจะเป็นแมวที่เรียบร้อยแล้วก็ช้าๆหน่อยนะคะ แล้วก็น้องแต่ละตัวนิสัยก็แตกต่างกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ อย่างที่พี่น้องชอบตัวไหน น้องๆตัวไหนนิสัยยังไงก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เดินมาก็บิดขี้เกียจกันบ้างนะคะ น้องแม่มดนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่ผู้กองเนี่ยหุงข้าวแล้วก็ต้มอกไก่ให้น้องหมาจรในบ่อทราย จริงๆแล้วเนี่ยจะไปต้มนอกบ้านนะคะ แล้วพอดีเนี่ยเกิดไฟช็อตขึ้นมา เพราะว่าผู้กองเนี่ยใช้หม้อหุงข้าวที่อาจจะใช้กำลังไฟมากเกินไปตรงข้างนอกบ้านนะคะ ก็เลยย้ายเข้ามาต้มในบ้าน แล้วก็น้องบัวลอยไปไหนนะคะ น้องบัวลอยก็ยังไม่ตื่นดีนะคะ แอบนั่งอยู่ในห้องน้ำนะคะ แอบนั่งท่าอาแปะอยู่ในห้องน้ำกับคุณย่าปิ๊นปีนนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ก็ ผู้กองก็ได้นำส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยความวุ่นวายก่อนที่จะส่งอาหารก็คือจะต้อง มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้ตังมาซื้อข้าวอกไก่มาซื้ออกไก่ให้น้องหมาจรในบ่อทรายก็จะต้องผู้กองก็พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดพยายามหุงข้าวให้ได้หลายหม้อมากที่สุดเพื่อจะให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยได้มีกินนะคะเพราะว่าผู้กองไม่ได้มีเวลาที่จะไปหุงให้น้องๆทุกวันนะคะแล้วก็รู้เลยว่า เวลาที่ทำแบบนี้ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะคะแล้วก็ ทึ่งแล้วก็ชื่นชมคนที่มานะในการหุงข้าวให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยและให้น้องหมาจรทั่วๆไปเนี่ยนะคะเท่าที่ผู้กองเห็นเนี่ยบางทีขับรถผ่านนะคะมีคุณป้าคุณลุงนะคะคอยหุงข้าวให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยทุกวันแบบนี้นะคะชื่นชมมากจริงๆเพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วมันก็ต้องใช้ความอดทนทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าไม่ทำก็คงกลัวว่าน้องๆจะหิวกันแต่สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ย ก็จะมีอาหารเม็ดที่พี่น้องส่งกันมาเนี่ยทิ้งไว้ให้กินกันยาวๆเลยนะคะน้องๆเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งจนเกินไปนะคะเพราะว่าวันนี้ย้ายที่ทำอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยมาอยู่ในบ้านเขาก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะไปแจกจ่ายให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยก็จะต้องแจกให้น้องๆในบ้านได้หายหิวได้อิ่มได้เพราะว่าเวลาที่ต้มเนี่ยกลิ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากกินด้วยนะคะแล้วไปดูทางฝั่งของน้องๆเด็กพิเศษนะคะไปดูกันว่านะคะนี่คือภาพในห้องนอนนะคะก่อนที่จะตื่นนอนนี่คือแม่โดโซนะคะแม่ของน้องโตโร่แล้วก็แม่ของน้องเลที่จากไปแม่โดโซจะนิสัยเรียบร้อยนะคะแล้วน้องโตโร่นะคะมานอนเฝ้าประตูแมวเลยนะคะเพื่อคอยให้ผู้กองเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดประตูสักทีนะคะผู้กองจะนอนในห้องนี้กับน้องๆเด็กพิเศษน้องโตโร่เนี่ยจะนอนเกาะผู้กองอยู่ทั้งคืนเลยนะคะก็เลยรู้สึก เป็นห่วงแล้วก็สงสารน้องโตโร่ก็เลยนอนกันมาตั้งแต่เล็กๆจนน้องโตโร่โตนะคะแล้วเดี๋ยวดูนะคะเวลาที่เปิดประตูแมวสำหรับฝั่งน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษนะคะก็จะค่อยๆคืบคลานกันมาออกมาทีละตัวนะคะนี่มา ค่อยๆมาแล้วนะคะน้องฝอยทองไปแล้วน้องฟินแลนด์นะคะน้องโตโร่ออกก่อนใครเพื่อนเลยนะคะแล้วก็เนี่ยจะเป็นประตูแมวเล็กๆนะคะสำหรับให้น้องๆฝั่งเนี้ยเข้าออกเพื่อมาสู่กรงยักษ์ในส่วนที่แบ่งโซนไว้สำหรับน้องๆที่ ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะตอนนี้น้องๆทุกตัวที่เหลืออยู่เนี่ย7ตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีหมดนะคะก็คือน้องแสนสุขนะคะหลายๆตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้ต้องคอยดูแลแล้วก็เรียกว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะถึงจะทำให้เขาสุขภาพดีเพราะอาการของพวกลิวคีเมียเนี่ยจะเริ่มจากอาการมีแผลในปากแล้วก็เริ่มกินอาหารไม่ได้นะคะก็เลยทำให้สุขภาพของน้องๆเนี่ยค่อยๆทรุดไปเรื่อยๆถ้าหากเราไม่พาไปหาหมอ คุณหมอก็จะฉีดยากระตุ้นภูมิให้ยากระตุ้นภูมินะคะ เพื่อเสริมภูมิในร่างกาย ให้เขาเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงไปได้เรื่อยๆนะคะโรคลิวคีเมียเนี่ยก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ ซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้นะคะ ก็ต้องรักษาไปตามอาการแบบนี้นะคะ น้องโตโร่เนี่ยยังหาวนอนอยู่เลยนะคะ น้องโตโร่เนี่ยก็ถึงแม้ว่าตามองไม่เห็นทั้งสองข้างเนี่ยก็เห็นกันแล้วนะว่าเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะชั้นไม้ต่างๆเนี่ยสามารถไต่ขึ้นลงได้เองนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่ เขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้น้ำอยู่ตรงไหน อาหารอยู่ตรงไหน เขาก็ดูแลตัวเขาเองได้นะคะระหว่างที่น้องๆนั่งเล่นกันอยู่นะคะ ฝนก็ค่อยๆโปรยลงมาบ้างนะคะ พี่น้องที่ติดตามดูน้องๆในบ้านนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ จะทำให้เราเนี่ยป่วยได้นะคะ ก็พยายามนอนห่มผ้าอยู่ในที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็อย่าตากแดดตากฝนนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ก็คืออาหารที่จะนำไปส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ซึ่งผู้กองพยายามหุงให้ได้หลายหม้อให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อจะเอาไปแบ่งปันกัน เพราะว่าน้องหมาจรในบ่อทรายเยอะมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะ หรือว่าจะส่งอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทราย ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ